ประสบการณ์ตายแล้วฟื้นสองครั้งท่องนรกท่องสวรรค์ ของพันเอกเสนาะจินตรัตน์ วันนี้ค่ะจะขอนำเสนอชีวประวัติ ของพันเอกเสนาะจินตรัตน์ ท่านรับราชการเป็นทหาร ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ตายแล้วฟื้นถึงสองครั้ง ครั้งแรกได้ไปท่องนรก ซึ่งได้ไปเห็นเวรเห็นกรรมของผู้กระทำบาปทำกรรมมากมาย ที่ต้องรับโทษทัณฑ์ในนรกภูมิ พันเอกเสนาะจินตรัตน์ ได้บอกว่า ในนรกภูมินั้นหลังจากที่ท่านได้ไปพบเห็นการลงโทษ ในรูปแบบต่างๆ และท่านได้ไต่ถามผู้ควบคุมดูแลนักโทษ ว่าถ้าทำผิดแบบนี้ จะรับโทษทัณฑ์อย่างไร วันนี้จะอธิบายโดยละเอียดนะคะเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนค่ะ การตายครั้งที่หนึ่ง ของพันเอกเสนาะจินตรัตน์ท่องยมโลก ก่อนที่ท่านพันเอกเสนาะจินตรัตน์นะคะจะเสียชีวิตครั้งแรก ท่านได้เล่นไพ่กับเพื่อนๆที่เป็นทหารรุ่นเดียวกัน ท่านเล่นไพ่หลายวันแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนร่างกายอ่อนล้าจนเป็นลมหมดสติไป และมารู้สึกตัวอีกทีปรากฏว่า เหมือนท่านจะไปสู่สถานที่แห่งหนึ่ง เป็นพื้นที่เรียกว่า คล้ายๆกับสนามบินท่านบอกว่า มองดูตัวเองไม่เห็นมีขาเลย เห็นแต่หมอกควันขาวๆตัวเบาวิววิว พันเอกเสนาะท่านได้เดินไปเรื่อยๆจนเจอกับคนกลุ่มหนึ่งกำลังเดินไปข้างหน้า สังเกตจากหน้าตาแล้วดูขาวซีด ดวงตาแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้ ความรู้สึกบอกว่าเหมือนคนกำลังมีทุกข์ พวกเขาเหล่านั้นเดินไปเรื่อยๆจนหายลับไปในสายหมอก ขณะที่พันเอกเสนาะจินตรัตน์ กำลังเดินตามคนเหล่านั้นไป ท่านได้ยินเสียงเหมือนมาจากบนฟ้า เสียงมีอำนาจมากฟังแล้วรู้สึกกลัว กับคำพูดที่บอกว่า บัดนี้ท่านได้ตายจากโลกมนุษย์แล้วจงปฏิบัติตามดังนี้ หนึ่ง ห้ามคิดถึงลูกเมียญาติพี่น้องในมนุษย์โลกเด็ดขาด สอง ห้ามเหลียวซ้ายเหลียวขวา ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด สาม ห้ามพูดกันระหว่างทางเด็ดขาด เมื่อท่านพันเอกเสนาะได้ฟังท่านถึงกับใจเสีย หลั่งน้ำตามาเลย เมื่อรู้สึกว่าตัวเองตายจากความเป็นมนุษย์แล้วหรือ รู้สึกเสียใจและเสียดายนึกถึงพ่อแม่ลูกเมีย สิ่งที่อยากจะทำเพื่อพวกเขายังไม่ได้ทำเลย แต่แล้วพลันก็ได้ยินเสียงจากข้างบนบอกว่า จงอย่าคิดถึงคนข้างหลังเด็ดขาด ท่านจึงหยุดร้องไห้พยายามข่มใจ ท่านมารู้สึกทีหลังว่า เจ้าของเสียงทรงอำนาจนั้น ก็คือผู้เป็นใหญ่แห่งนรกภูมิ มีหน้าที่ควบคุมวิญญาณที่จะละสังขารจากโลกมนุษย์มา ถ้าเป็นวิญญาณบาปหนักๆเช่นฆ่าพ่อฆ่าแม่ ฆ่าพระสงฆ์ฆ่าพระอรหันต์ เผาวัดทำลายพระพุทธรูปบูชา ทำพระสงฆ์ให้แตกแยกกัน อนันตริยกรรมเหล่านี้ ไม่ต้องรอการพิจารณาโทษจากท่านท้าวยมราช หมดอายุขัยสิ้นชีพจากมนุษย์เมื่อไหร่ บาปกรรมจะชักนำลงนรกภูมิชั้นต่ำสุดทันที ต้องรับทุกข์ทรมานสารพัด เป็นระยะเวลายาวนานที่สุด ท่านพันเอกสนอบอกว่า พระพุทธเจ้าเกิดองค์หนึ่ง ถึงจะได้พ้นนรกนั้นมาได้ และต้องรับกรรมต่อไปเป็นล้านล้านปี เทียบเท่าเวลาเมืองมนุษย์ รอจนกรรมเบาบางพ้นนรกแล้ว ก็ต้องมาเกิดเป็นเปรตชดใช้กรรมอีกเป็นหมื่นๆปี นี่คือเวรกรรมที่หนัก และยิ่งใหญ่ที่สุดในศาสนาพุทธของเรา ดังเช่นพระเทวทัต นางจินมานวิกา พระเจ้าสุปปพุทธะ พระเจ้าอชาตศัตรู พวกเขาเหล่านี้ต้องตกนรกต่ำที่สุดเรียกว่า อเวจีมหานรก ต้องรับทุกข์ทรมาน รับกรรมมาจนทุกวันนี้ และนี่คือคำจากปากท่านผู้เป็นใหญ่ในนรก ที่ท่านพันเอกสนอจินตรัตน์รับฟังมาอีกที ต่อมาเรื่องของท่านพันเอกสนอ หลังจากท่านได้ข่มใจเมื่อรู้ว่าตัวเองได้เสียชีวิตแล้วนั้น ท่านก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าตัวเอง เหมือนจะได้กลิ่นดอกไม้อะไรชนิดหนึ่งที่หอมหวน หอมชื่นใจ จนลืมความโศกเศร้าได้ขณะหนึ่งทีเดียว พอเดินไปสักพักกลิ่นหอมหายไป และเหมือนจะมีคนหนึ่งกำลังเรียกท่านอยู่ด้านซ้ายมือ จึงได้เดินไปเข้าหา ท่านจำได้ว่าคนกลุ่มนั้นแต่งตัวสะอาดสวยงาม มีกลิ่นกายหอมกรุ่น ท่านร้อยโทสนอจินตรัตน์ตอนนั้น ยศยังเป็นร้อยโทอยู่ ข้าวของของท่านอยู่ทางนี้ ตอนนั้นท่านสังเกตคนในกลุ่มนั้นว่า เหมือนกำลังจะรอใส่บาตรพระอะไรกันนี่แหละ เพราะเห็นมีข้าวของอาหารคาวอาหารหวาน ผลไม้มากมายหลายชนิด จนท่านรู้สึกหิวขึ้นมาเลย ขณะที่กำลังนึกถึงอาหารและรู้สึกหิวขึ้นมานั้น ท่านก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งควักมือ เรียกท่าน และบอกว่าท่านร้อยโทสนอ ข้าวของท่านอยู่ทางนี้ ท่านเห็นผู้หญิงที่เรียกท่านคนนี้แต่งกายนุ่งขาว ผ้าถุงสีเขียวเสื้อผ้าเป็นด้ายดิบแขนยาวทรงกระบอก ทรงผมเป๋ข้าง หน้าตาของเธอสดใสไม่มีริ้วรอย ยิ้มสวยและเธอก็มีกลิ่นกายที่หอมมากๆเธอได้ชี้ว่าของของท่านอยู่ทางโน้น ท่านก็ดีใจ จะได้กินข้าวสักที เมื่อไปเห็นอาหารของตัวเองก็พบว่ามีแกงเนื้อแกงไก่ แกงปลาดุกแกงปลาไหลไข่เจียวไข่ดาว ไข่ลูกเขยไข่พะโล้ปลาทูทอด ส่วนผลไม้ก็มีกล้วยน้ำว้าลูกเล็กๆหนึ่งหวี ก่อนที่ท่านจะกินข้าวของของตัวเอง ท่านก็ได้ไปมองอาหารของคนอื่นปรากฏว่า ใครทำบุญด้วยอะไรไว้ ก็จะได้แบบนั้นจริงๆข้าวของคนอื่นกินไม่ได้เลย ขณะที่ท่านได้ไปมองอาหารของคนอื่นๆ ก็ปรากฏว่ามีอาหารที่ประณีตน่ากินมาก เช่นหมูทอดหมูหันเป็ดย่างเป็ดนึ่งไก่ทอดไก่นึ่งไก่ต้ม และอาหารหวานดีๆเช่น ขนมบัวลอยขนมไข่เต่า ขนมครกและอื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน กลิ่นของอาหารเหล่านั้นหอมหวนน่าทานอย่างมากเลย และท่านก็มาดูอาหารของตัวเองบ้าง พลันก็นึกคิดในใจว่า ทำไมอาหารของเราไม่น่ากิน เหมือนอาหารคนอื่นๆเขาเลยล่ะ ทันใดนั้นก็ได้มีเสียงที่ทรงอำนาจขึ้นมาบอกว่า อย่าไปมองอาหารของคนอื่นนะมันเป็นบาป จงพอใจในบุญของเราเท่านั้น ท่านตกใจ และได้สติขึ้นมาและกินอาหารของตัวเอง สิ่งที่ท่านจำได้ไม่ลืมคือ จานกินข้าวของท่านเองก็คือ จานที่ท่านเอาข้าวใส่บาตรพระทุกๆครั้งนั่นเอง ส่วนกับข้าวเช่นแกงเนื้อแกงไก่ แกงปลาดุกอีกหลายๆอย่าง ท่านจำได้หมดเพราะเคยใส่บาตรทำบุญไปแล้ว แม้แต่กล้วยน้ำว้าท่านก็จำได้เคยใส่บาตร และเมื่อท่านกินข้าวอิ่มแล้วท่านก็รู้สึกแปลกใจมาก ข้าวปลาอาหารที่กินพร่องไปนั้นกลับมาเพิ่มพูนเต็มจานเหมือนเดิมทุกอย่างเลย และตอนนั้นเอง ท่านก็รู้สึกกระหายน้ำอยากดื่มน้ำ จึงมองหาน้ำมาดื่มแต่ปรากฏว่า ไม่เห็นมีน้ำเลย ท่านจึงเรียกหญิงคนนั้นมาถามว่า น้ำผมอยู่ไหนครับผมอยากกินน้ำ เมื่อหญิงคนนั้นยิ้มให้แล้วก็ตอบว่า ในส่วนของท่านมีเพียงเท่านี้ไม่มีน้ำเลย เพราะตอนท่านอยู่ในโลกมนุษย์ ท่านไม่เคยทำบุญด้วยน้ำเลย ท่านรู้สึกหดหู่ใจอย่างมาก และได้นึกถึงตอนตัวเองทำบุญใส่บาตรพระทุกๆครั้ง ท่านทำบุญแต่ข้าวและอาหารใส่ถุงเท่านั้น ส่วนน้ำดื่มน้ำกินท่านไม่เคยทำบุญใส่บาตรให้พระท่านเลย หรือแม้จะทำบุญซื้อน้ำดื่มน้ำกินให้พระสงฆ์ได้ดื่มกินสักครั้ง ท่านจึงจำต้องอดทน ความหิวกระหายน้ำเป็นอย่างมาก ท่านได้อธิษฐานในใจว่า ถ้าได้กลับไปในโลกมนุษย์อีกครั้ง จะขอสร้างบุญบารมีให้ครบถ้วนสมบูรณ์ จะถวายน้ำกินน้ำดื่มน้ำใช้ น้ำปานะตู้ยาสร้างหอฉัน บำรุงพระศาสนาอุปถัมภ์ค้ำจุนพระสงฆ์องค์เจ้า จะรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด ท่านพันเอกสนอจินตรัตน์บอกว่า ในมนุษย์โลกเงินทองคือสิ่งสำคัญ แต่ในยมโลกหลังการตาย ตัดสินที่บุญบาปเท่านั้นครับ รู้สึกกระหายน้ำอยากดื่มกิน จึงมองหาน้ำมาดื่มแต่ปรากฏว่า ไม่เห็นมีน้ำเลย ท่านก็จึงเรียกหญิงคนนั้นมาถามว่า น้ำผมอยู่ไหนครับผมอยากกินน้ำ หญิงคนนั้นก็ยิ้มให้แล้วก็ตอบว่า ในส่วนของท่านมีเท่านี้ ไม่มีน้ำ เพราะตอนท่านอยู่ในโลกมนุษย์ท่านไม่เคยทำบุญด้วยน้ำ ปาฏิหาริย์ตายแล้วฟื้นคืน พันเอกสนอฟลุกกลับเข้าร่างได้โดยบังเอิญ ขณะที่พันเอกสนอกำลังนึกถึงความผิดพลาดครั้งยังเป็นมนุษย์ ท่านไม่ค่อยได้สร้างบุญอะไรเลย พลันก็ได้ยินเสียงผู้หญิงที่เรียกท่านกินข้าวบอกว่าฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปรอคุณอยู่ข้างหน้า แล้วเธอก็เดินหายลับไปในหมอก ตอนนั้นท่านรู้สึกกระหายน้ำ รู้สึกหมดเรี่ยวแรง ท้อใจ หมดกำลังใจ คิดถึงลูกเมียพ่อแม่อย่างมาก ท่านก็เลยตัดสินใจฝ่าฝืนคำสั่ง เดินไปอีกทิศทางหนึ่งรู้สึกเหมือนจะเห็นถนนอยู่ ด้านหน้าและข้างๆถนนจะมีกิ่งน้ำขวางกั้นเอาไว้ ตอนนั้นท่านตัดสินใจ ขอตายเอาดาบหน้า ท่านวิ่งฝ่าโขงน้ำทนเจ็บปวด ท่านพันเอกสนอวิ่งไปนานมากๆ จนได้เห็นบ้านคนผู้คนมากมาย ได้เห็นแม่ลูกเมียเพื่อนฝูง หน้าตาดูเศร้า ผมได้เห็นกายเนื้อตัวเองต้องมานอนเพื่อให้เขารดน้ำศพ ท่านบอกว่าเมื่อเดินเข้าไปใกล้กายเนื้อตัวเองแล้ว ก็รู้สึกหน้ามืด วูบหมดสติไปทันที มารู้สึกตัวอีกทีเหมือนร่างกายจะขยับไม่ค่อยได้ จึงพูดบอกว่าน้ำขอน้ำหน่อย ตอนนั้นแม่อยู่ใกล้ที่สุดรู้สึกเอะใจ เลยถามว่าคุณเป็นใครกัน ท่านตอบสนอจินตรัตน์ ตอนนั้นแม่พูดขึ้นว่าสนอฟื้นแล้ว ทุกคนดูวุ่นวายกันใหญ่ บางคนคิดว่าเป็นผีมาหลอกก็มี กว่าจะคุยกันเข้าใจได้ก็นานโขทีเดียว ตอนนั้นท่านบอกแม่ว่าอยากกินน้ำมากๆ เมื่อเอาน้ำมาส่งให้ท่านกินท่านดื่มไปหลายแก้วทีเดียว และจากนั้นท่านก็เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวหลายวัน จนร่างกายแข็งแรงและกลับบ้าน อยู่พร้อมหน้าลูกเมีย สิ่งที่ได้สัมผัสรับรู้ชีวิตหลังการตายในยมโลก หลังจากท่านพันเอกสนอ ได้กลับมาพักฟื้นที่บ้านแล้ว ท่านได้บอกเรื่องราวทั้งหมดที่ได้ไปประสบพบเจอ ชีวิตหลังการตายให้แม่ ลูกและเมียฟัง ทุกคนฟังแล้วก็เชื่อที่ท่านพูดทุกอย่าง เพราะเขานับถือศาสนาพุทธ ซึ่งมีความเชื่อกันมานานแล้ว ท่านเคยเล่าเรื่องที่ไปยมโลกกับเพื่อนสนิท บางคนเชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ หาว่าท่านนั้นเพ้อเจ้อก็มี สิ่งที่ท่านได้รับรู้ในการตายฟื้นครั้งแรก จะสรุปได้ดังนี้ ข้อหนึ่ง บุญบาปมีจริง นรกสวรรค์ก็มีจริง กฎแห่งกรรมมีจริง สอง มีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งเราได้ เมื่อละจากโลกมนุษย์นี้ไป สาม ข้าวของอาหารทุกๆอย่างในยมโลก เกิดจากบุญของเราทำไว้ครั้งเป็นมนุษย์ เรากินได้คนเดียวคนอื่นกินไม่ได้ และสี่ ทุกๆคนเมื่อสิ้นชีพดับวิญญาณจะเข้าสู่ยมโลก เพื่อรอพิจารณาบุญบาป พันเอกสนอจินตรัตน์ หลังจากที่ได้ฟื้นจากการตายครั้งแรกแล้ว ท่านก็ไม่ประมาทเลิกอบายมุขทุกอย่าง หันมาทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา เข้าวัดทุกวันพระ และที่สำคัญท่านได้มีโอกาสได้เข้าบวชเป็นพระภิกษุที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีโอกาสทำความดีได้มากที่สุด เป็นบุญกับตัวเองและพ่อแม่ญาติพี่น้องมากที่สุด และสิ่งที่ท่านไม่มีทางลืมเด็ดขาดคือ ต้องทำบุญถวายน้ำดื่มน้ำใช้ ให้กับทางวัดเพื่อความสะดวกสบายแก่พระภิกษุสามเณร พันเอกสนอ ท่านบอกว่าเราต้องทำบุญด้วยความศรัทธา ถึงจะได้ผลบุญเต็มที่ และได้อานิสงส์มาก สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญกับชีวิตมนุษย์เรานี่ คือหนึ่ง เป็นพ่อที่ดีของครอบครัว รักลูกและภรรยาให้มากๆ เลี้ยงดูพวกเขาให้มีความสุข สอง ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ และผู้มีอุปการะคุณกับเรา สาม ควรสร้างบุญกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยทานศีลและภาวนา สามอย่างนี้คุณต้องทำให้ดีที่สุด ตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้น การตายครั้งแรกของท่านพันเอกสนอ ตอนไปอยู่ยมโลก ต้องกระหายหิวน้ำอย่างทุกข์ทรมาน เพราะท่านไม่ได้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำเลย ชีวิตหลังจากการตายท่านได้กล่าวไว้ว่ามีแต่บุญกุศลเท่านั้นที่พึ่งเราได้ เราจะได้กินข้าวก็เพราะบุญ เราจะได้กินน้ำก็เพราะบุญ ไม่มีบุญก็ไม่ได้กิน จะกินของคนอื่นก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นบุญของเขา ตัวเราไม่ได้สร้างบุญไว้เลย นี่คือเรื่องจริงที่ผมได้ถ่ายทอด จากท่านพันเอกสนอจินตรัตน์